ZAAB TODAY
กลับมาตามข่าวกันต่อนะฮะข่าวนี้น่าตกใจนะครับเพราะว่าผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นเยาวชน
ค่ะ อืม
อายุแค่15 ปีเท่านั้นเอง
ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่าไปดูโซเชียลมาฮะไปดูว่าวิธีการ ขโมยรถจักรยานยนต์ต้องทำยังไง
โอ้โฮ
ดูเสร็จ
เนี่ย
ไปก่อเหตุเลยนะฮะไปตามข่าวนี้ครับ
เออ
นี่คุณผู้ชมครับ ผู้กำกับการสภ.เมืองสมุทรปราการนะฮะพร้อมด้วยชุดสืบสวนครับเข้าจับกลุ่มเยาวชนชายอายุ 15 ปี เป็นผู้ต้องหาฮะคดีลักทรัพย์พร้อมกับของกลางนะครับรถจักรยานยนต์1คัน จับตัวได้นะฮะในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการครับ ผู้เสียหายเข้าแจ้งความฮะกับพนักงานสอบสวนที่สภ.เมืองสมุทรปราการ บอกว่าพอเลิกงานแล้วอ่ะ ก็เอารถจักรยานยนต์นะไปจอดที่หน้าหอพักย่านตำบลแพรกษาจนตื่นมาตอนเช้าพบว่าเฮ้ย มอเตอร์ไซค์ฉันหาย
รถหาย
มันหายไปได้ยังไง
ค่ะ
ไปขอกล้องวงจรปิดของหอพักดูฮะก็พบว่าตอน5 ทุ่ม ของคืนวันที่ 8 ตุลาคม มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งครับเข้ามาบริเวณลานจอดรถ จากนั้นใช้วิธีการที่ดูมาจากโซเชียลผมไม่เล่าแล้วกันว่าทำยังไง
ค่ะ อืม
เขาดูมาแบบนั้นเขาทำแบบนั้นเลยแล้วคุณผู้ชมปรากฏว่า
ค่ะ
มันได้ผล
มันได้ผลตามที่
นะฮะ
คลิปที่เขาไปดูมาเลย
ไอ้ที่ล็อกล้อไว้ล็อกคอไว้เนี่ยมันหลุดนะครับ
อืม ค่ะ อ้อ
เขาก็ขึ้นคร่อมแล้วก็ขโมยไปเลยนะฮะตำรวจก็เลยต้องไปดูครับกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆสุดท้ายตามไปจนเจอเด็กคนนี้นะฮะพอไปเจอปุ๊บก็ถามเลยนะนามสมมุติชื่อว่าบอย
ค่ะ
บอย ทำไปทำไมลูก
อืม
บอยรับสารภาพครับบอกว่าอย่างนี้ ตัวผมเนี่ยจบมาจากชั้นม.3 ไม่มีงานประจำทำและ ฐานะยากจน ทำให้ไม่มีเงินซื้อรถจักรยานยนต์เป็นของตัวเอง
อืม
มักจะต้องยืมเพื่อนเป็นประจำ
ค่ะ
แหม หามูลเหตุที่มันมีความจำเป็นไม่เจอเลยอะ
อืม
มีแค่ว่าผมไม่มีมอเตอร์ไซค์เป็นของตัวเองครับต้องยืมเพื่อนใช้
ค่ะ ต้องยืมเพื่อน
ตอบแบบนี้ฮะ
ค่ะ
จนวันหนึ่ง ผมไปดูคลิปดิ
อืม
ในคลิปนี้เขาสอนวิธีการขโมยรถจักรยานยนต์
อืม
มันมีคลิปแบบนี้เหรอฮะ
โอ้โฮ ค่อนข้างตกใจนะ การเข้าถึง Social แล้วมันมีคลิปอะไรแบบเนี้ยค่ะ
โอ้ กระทรวงดิจิตอลฮะฝากเลยครับ
อืม
ไอ้คลิปพวกนี้มันต้องเข้าไปเคลียร์ให้หมดเนี่ยฮะ
ค่ะ
เขาบอกเขาไปดูเจอคลิปสอนวิธีการขโมยรถจักรยานยนต์
ค่ะ
ก็เลยอยากลองทำตามดูจบปั๊บลองเลยคืนเกิดเหตุไปเดินส่องเลย
อืม
รถจักรยานยนต์คันไหนมันพอจะเป็นไปได้นะสุดท้ายไปยืนอยู่ที่หอพักแห่งนี้ครับแล้วก็ไปเจอคันนี้พอดีเอาวะ
ค่ะ
ลองคันนี้นี่แหละ ทำตามเป๊ะๆเลยฮะสุดท้ายจากที่เจ้าของรถจักรยานยนต์เขาล็อกคอมอเตอร์ไซค์ไว้ไม่ขยับไม่ได้
อืม
ไอ้หนุ่มคนนี้ทำตามคลิปจนมันขยับได้แล้วก็ขี่หนีไปโดยทันที
ค่ะ
พอขี่กลับมาที่บ้าน เขามีขั้นตอนอีกนะผมไม่บอกหรอกขั้นตอนเป็นยังไง แต่เขาบอกเขาดูจากคลิปนี่แหละเดี๋ยวทำตามวิธีนี้
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์จะเป็นของเรา
อืม
ใช้ได้เลยตามอิสรภาพ กำลังจะทำขั้นตอนต่อไปละ ตำรวจมาถึงพอดี
อ
ต้องชืมตำรวจนะ
ม ทำงานรวดเร็วมากเลยค่ะ
ทำงานไวมากนะฮะ
ค่ะ
เนี่ยฮะสุดท้ายนะครับก็ควบคุมตัวฮะส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมือง ที่สมุทรปราการนะครับดำเนินคดีตามกฎหมายข้อหาลักทรัพย์ในเวลากลางคืนแล้วก็เดี๋ยวจะส่งเข้าสู่กระบวนการครับพิจารณาของศาลเยาวชนและครอบครัวต่อไป
อืม ค่ะ
แม่
อืม
ไอ้น้องเอ้ยไอ้สิ่งดีๆมีตั้งเยอะก็ไม่ดูไม่ทำเนาะไปดูอันนี้แล้วก็เอามาทำ
จริงๆ ดูแต่สิ่งดีๆ แล้วนำเอาสิ่งดีๆ ไปปรับใช้กับชีวิตนะ มันชีวิตก็จะเปลี่ยนเป็นอีกเส้นทางหนึ่งเลยนะ
แล้วเนี่ยเหตุผลที่อ้างมาเอาจริงคือไอ้การขโมยการทำอะไรแบบนี้ลักทรัพย์อะไรมันผิดอยู่แล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเหตุผลอ้างมาสมมุตินะ คุณยายป่วยที่บ้านไม่สบายน้องไม่มีข้าวกิน มันยังมีความเห็นใจให้นิดนึงเพราะว่าทำผิด
แต่ยังไงก็ผิดอยู่ดีค่ะพี่ก๊อฟ
แต่นี่ นี่ไงมันจะมีความเห็นใจให้นิดนึงแต่นี่น้องเอ้ยน้องบอกว่าไม่มีมอเตอร์ไซค์ใช้ต้องยืมเพื่อน
ค่ะ อา เหตุผลก็คือฟังไม่ขึ้นเลยนะคะ
ไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหว
อืม อะ พักเรื่องหนักๆ มาดูที่เรื่องนี้กันบ้าง เป็นเรื่องราวน่ารักๆ และกำลังเป็นแบบว่าไวรัลในโซเชียลเลยนะคะ
ฮะ
คือมี โรงเรียนดังค่ะ ก็ทำภาพแสดงความยินดีกับคุณครูทั้ง 4 ท่าน ถ้าหากว่าเห็นในภาพนะ จะเป็นภาพของคุณครูที่แบบว่าตีผมยีฟูทรงสูงงี้ แล้วก็มีแคปชั่นด้วยว่า เนื่องในโอกาสที่ไม่ได้ย้ายโรงเรียนค่ะ นี่ค่ะ เป็นยังไงบ้างพี่กอล์ฟคุณผู้ชม ทรงผมทรงสูงแบบนี้ นี่ แล้วก็มีการแสดงความยินดีนะคะ ให้กับคุณครูทั้ง 4 ท่านด้วย เพจ Facebook กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนธรรมศาสตร์ คลองหลวงวิทยาคมค่ะ เขาก็มีการโพสต์ภาพแสดงความยินดีกับคุณครูทั้ง 4 ท่าน เนื่องในโอกาสที่คณะครูไม่ได้ย้ายไปณโรงเรียนปลายทาง พร้อมแคปชั่นว่าขอแสดงความยินดีกับคุณครูทุกท่าน ขอให้ท่านอยู่ที่เดิมอย่างมีความสุขตลอดไป แต่ที่แบบว่า
เขาใช้ AI ใช่ไหม
น่าจะ AI ในการแบบว่าจัดแต่งทรงผมให้นะคะ
ครับ
ก็เป็นทรงผมแบบคลาสสิก ยีฟูสูง
ก็ดูดีทุกคน
ดูดีทุกท่านนะคะ ก็เป็นแบบว่าความน่ารักที่ทางโรงเรียนจัดทำขึ้นมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีเนี้ยด้วยความที่ทรงสูงทรงผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยกลายเป็นไวรัลโซเชียลก็เลยมีการแชร์กันออกไปมากมายทีเดียวนะคะ
ครับ
แล้วก็มีคอมเมนต์กันเข้ามามากมาย
ไปลองทำตามดูสิ
แต่เอาจะว่าไปก็มีความแบบคลาสสิกนะทรงผม
เอาฝนเอาทรงไหน
แบบเนี้ยคลาสสิกอยู่นะ
เดี๋ยวมาครั้งหน้าให้
ให้ทางช่างผมจัดให้
ช่างทำผมเขาทำให้เอาอันไหนเอาอันไหน อันไหน
<laughs> พี่ก๊อฟต้องทรงนี้ท่านนี้ก่อน
ทีมงานบอกให้พี่เป็นซูเปอร์แมนเนี่ยเหรอ มีย้อยมาเป็นคลาร์กเคน
<laughs> ใช่ นี่ น่ารักทุกท่านเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนแห่งนี้นะคะ
ครับ น่ารักมาก
ค่ะ
น่ารักมาก น่ารักมาก
น่ารัก
อ้าวทีมงาน
<laughs>
<laughs> ทำไม เอาไปต่อไปคลิปหนึ่งคลิปนี้จะสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนนะครับเพราะว่าการที่เราจะเลือกใครมาเป็นคู่ชีวิตของเรา
ค่ะ ค่ะ
เราต้องเลือกอย่างรอบคอบ
ใช่แล้วค่ะพี่ก๊อฟ
แล้วก็ต้องให้เขาปกป้องเราได้
ค่ะ
หมายถึงผู้ชายนะ
ฮะ
ผู้ชายต้องเลือกให้ผู้หญิงมาปกป้องเราได้
คะ เอ๊ะ เมื่อกี้ฟังนึกว่าเหมือนสอนฝนให้ต้องหาแบบไม่ใช่
ไม่ใช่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 
เรื่องราวมันเป็นยังไงคะพี่ก๊อฟ
ผู้ชายทุกคนเดี๋ยวดูคลิปนี้แล้วคุณ
ค่ะ
ลองทบทวนดูนะ ว่าผู้หญิงที่คุณคบอยู่ ดูแลคุณได้ดีแบบนี้หรือไม่ไปชมฮะ
ค่ะ
อ้วน อะไร อ้วนเดี๋ยวนี้ดิ ไม่ให้ที อะไร ไม่ให้ที
คุณผู้ชมผิดอย่างที่ผมบอกไหมล่ะผู้ชายของเรานะฮะเราต้องเลือกฝ่ายหญิงที่เขาจะดูแลเราได้
ค่ะ
กลับจากงานมา
อา
กลับมาถึงบ้านเหนื่อยๆ แหมพื้นมันก็เนาะมันเป็นร่องอย่างแบบเนี้ย
มันมีน้ำเจิ่งอะอืม
น้ำมันก็ท่วมขังไง
ใช
ไม่รู้จะเดินเข้าไปยังไง
่ ค่ะ
ตะโกนเรียกแฟนเลยเรียกตามเขานะ
ค่ะ
อ้วน
อา
อ้วนตะโกนกลับเลยอะไร เขาก็บอกว่าเนี่ยน้ำมันท่วมเข้าบ้านไม่ได้ อ้วนตะโกนไปบอกว่าไม่ให้ขี่
เออ
คนดูก็งงตอนแรกอะไรไม่ให้ขี่
<chuckles>
คืออะไรไม่เข้าใจ
อืม
สักพักเดียวฮะน้องอ้วนเดินออกมาสวยๆนะครับแล้วก็อุ้มแฟนเข้าบ้านคนแซวกันเต็มเลยไม่ให้ขี่แปลว่า
ค่ะ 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 แปลว่า
รอเดี๋ยว
รอเดี๋ยวเดี๋ยวไปหา
รอเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาจัดการให้
อืม
เนี่ยฮะเขาเอามาลงใน TikTok เนาะแล้วก็คนบอกโอ้โหตายแล้ว
อืม
พี่คนนี้เขาทำบุญด้วยอะไรมันดูดิอีกแล้วอ่ะเนี่ย
น่ารักมากๆเลยอะ
ขี่แล้วขี่อีกนะ
คือแสดงว่าที่เขา
โอ้ ไม่แต่เมื่อกี้พื้นเปียกไหมอันเนี้ยคลิปล่าสุดก็เปียกอยู่ดีเหรอ
เปียกเบาๆแต่จริงๆแล้วคือสามารถเดินได้นะ
โอ้เปียกไม่ได้เลยล่ะพี่เขาโดนไม่ได้เลย
เออ นี่ไง
โดนน้ำกัดเท้า
คุณพี่ผู้หญิงเขาก็น่ารักมากดูแลได้อย่างดีนี่อืมูเออน่ารักมากเลย
เอ็นด นะมีคนแซวบอกว่าระวังนะคะพี่ คือบอกพี่อ้วนนะ
ค่ะ
พี่อ้วนระวังน้องติดมือนะคะ <laughs> น้องเดินบ้าง
ให้น้องได้เดินบ้างอืมแล้วหลายๆคนก็บอกว่าเอ๊ะ
<laughs> ทารกเงี้ยเหรอ
เออ ไม่ให้ขี่แต่เท่ากับกางแขนรออุ้มเลยเออเขาก็ดูแลกันดี
โอ้ดูดิ สงสัยเขาเป็นแบบเป็นคอนเทนต์แบบนี้ไหมมีหลายคลิปไหมทีมงานได้ดูปะ
ๆมีหลายคลิป
ก็จะเป็นขี่แบบนี้เหรอ ถ้ามีน้ำปุ๊บ
ค่ะ
ไม่ยอมเดินเลย
เขาจะไม่เดินละเขาก็จะให้คุณพี่ผู้หญิง
อ๋อ
อ
ก็คือน้ำจะเยือะจะน้อยอ่ะคุณผู้ชมผู้ชายคนนี้เขาจะไม่ยอมเหยียบเด็ดขาด
ม มองอีกมุมหนึ่งเขา
นี่เขาอาบน้ำหรือเปล่าพี่คนนี้
มองอีกมุมหนึ่งอ่ะเขาอาจจะอ้อนแฟนเขาอยู่หรือเปล่าพี่ก๊อฟ
ไม่ยอมเปียกเลยเหรอ โอ้โหอ้อนยังไงอ่ะก็ตัวก็ไม่เล็กนะฝ่ายชายอ่ะ
อืม อ้อนคุณพี่ผู้หญิงอ่ะ อ้อนคุณพี่ผู้หญิงให้แบบว่าดูแลหน่อยกลับมาจากงานแบบเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
โอ้ วันๆไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ
<laughs> นี่ไง
มาคอยอุ้มอยู่อย่างเงี้ย
นี่ไงจะหาแฟนทั้งที
อุ้มบ้างขี่บ้าง
ก็ต้องมีคนที่ดูแลเราดีแบบนี้เหมือนคุณพี่ผู้หญิงท่านนี้นั่นเองนะคะน่ารักจังเลยอ่ะส่วนตอนนี้พักกันเดี๋ยวเดียวเนาะช่วงหน้าสีสันโซเชียลรออยู่ค่ะ